เอากินน้ำมันนี่
อ่ะ
กินน้ำ
บ่แม่น บ่แม่นน้ำมันก็หูโอ้บ่แม่นน้ำหวานก็บ่
มันมากินน้ำหวาน
เออ เอา เดี๋ยวไปเอาน้ำแดงมาให้เด้อ น้ำแดงขวดนึงซื้อมาให้กุมารก่อน แบ่งให้ น้ำแดงอื่นบ่อยาก ใส่ล่ะ
โทรศัพท์กินบ่เป็น อ้วนลูกอ้วน อูดลูกที่ล่ะ อูด ลูกที่ล่ะ ลูกได้อยู่บ่ ฮะ โอ้ยอ้วนหลายลูกบ่ได้ เบิ่งเอียงหน้าถ่ายรูปเนี่ยเออ เอียง เอียงอีกเออ เอียง อูด อูด ไปหาน้ำแดงอยู่ กินน้ำหวาน กินน้ำหวานก็เป็น โอ้ยเบิ่งเขียว หุ่นแม่เอาน้ำหวานมาแล้ว อูด แม่เอาน้ำหวานมาแล้ว ยายเอาน้ำหวานมาแล้ว เอากินน้ำหวานบ่เนี่ย เอา
ค่อยค่อยค่อยบ่ได้มึงกัดจังซั่น
โอ้ย อูดอูด
มันบ่กินน้ำตัวเดียวคันแม่นน้ำจังสิมันกิน
จักโลแล้วนี่
แม่นสิสามร้อยกว่าแล้วบ่
สามร้อยกว่าโลแล้ว
อืม
โอ้ย
ที่ละแขวเธอ <laughs> เบิดเบิดแล้ว
หมูพันธุ์หมูหมูหลอดตายมาเด้นี่ ตอนแรกเขาเป็นอย่างแหมมันเขาสีขาบ่
โอ้ยมันตะกี้มันเป็นขาโปกๆเออ
โอ้หมูพิการหมู บ่สมส่วน
เออแซ่บบ่อุด
<laughs>
เอ้ยขอเขาว่าอัน
อย่าขาเพิ่น
อืมอันมีบ่หมูบ่อิ่มเว้ยไปเอามาให้อีกก่อน อืม
เยี่ยมเนี่ยขออีกนะ
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวไปเอามาใหม่เนาะเสือใหม่
นี่ครับท่านผู้ชมเอ้ยหมู หมู บ่ได้เลี้ยงใส่คอกได้ครับเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบปล่อยเพิ่นตามธรรมชาติ บ่ได้กักได้ขังเพิ่น อูด อืม กินน่ะกินน้ำหวานว่างหันมดมาม่ามดมดไอ้ มาม่าไปสามห่อ อืมมักกิน อ่ากำลังเลียนะครับ น้ำหนักนี่ก็น่าจะประมาณจักสามร้อยกว่าโลแล้วครับ แม่กำลังไปเอาน้ำหวานมาให้อีกบ่อิ่ม บ่อิ่มละกัดขวดกัดอิหยังไปทั่วทีปอูดเอ้ย อูด เพิ่นก็คือคนนั่นล่ะครับ เพิ่นหาเกิดเป็นหมูซื่อ เอาอูดเนาะ ชีวิตจิตใจเพิ่นก็เป็นคนนี่ละ หูซึกเมื่อผู้ใดเมตตาผู้ใดสิมาทำลายเพิ่น คันว่าสิขาเพิ่นนี่เพิ่นฮ้องใส่เลยเด้นั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นั่นนั่นบ่เอาบ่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 ขาบ่ขา บ่ขาดอกบ่ขาขาให้หยังอูดตะหักคือหยังนี่ เออแม่ได้ข้าวเหนียวมาครับ แม่ได้ข้าวเหนียวมา อืม เอ้ยลูกก็บ่ได้แล้วจักสิไปกินจังไดหากินบ่เป็นคือคนเด้ครับ อืม
เอา ข้าวเหนียวในดอก
เออเอา หมูลูกอีสานต้องกินข้าวเหนียวเป็น เฮ้ย กินข้าวแทนห้ำครับ
เกลือเขาก็ให้ข้าวเกลือกินกับเกลือ
จี้ข้าวจี้กินนำไหม
ได้เบิดคันรู้เฮ็ดให้กี้เขากี้ก็ได้มีข้าวจั่งสิก็เอาห้อยเกลือให้มื้อใดบ่มีกับข้าว
อืม อืม
มันบ่ได้ยากมันกินเป็นเบิด
อืม กินน้ำหวานกินแฟนตา อ่ากินกินข้าวแล้วกินน้ำเด้บัดนี้
กินข้าวซะก่อน
อ่ากินน้ำเด้บัดนี้พูน
ค่อยกัดเออ
พูนพูน พูนพูนเยี่ยงก็ดี
ยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้น
เออ
เออจังสันจังบ่เหีย
พูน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  โอ้ยสามร้อยกิโลครับพี่น้อง
เบิดละเอาอีกนี่เบิดละบ่ย่างน้อยนึง
ลุกบ่ได้เด้ครับ
ยกข้อขึ้นยกข้อขึ้นหัวขึ้น
คันว่าคันบ่มาสู้ซอยลุกบ่ได้ครับหมูตัวนี้ จักปีให้แม่เลี้ยงมานี่
อ่าถึงเดือนธันวาก็สิสามปี
สามปีเดือนธันวานะครับวันเกิดเพิ่นเดือนธันวา
ธันวานี่ วันที่สิบสี่
สี่สิบสี่ธันวา
ธันวา
ครับพี่น้อง
ใส่ ใส่บัดนี้มันมันสิหอมกับแม่บ่มันกินอิ่มมันหอมกับแม่หอมกับแม่
อ่าหอมบ่โอ้ยจมูกคือ
หอมกับแม่เร็ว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 จุ๊จุ๊ก่อน
มีแต่ มีแต่ขี้ดินเนี่ย
จุ๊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 มันกินดิน
โอ้ยหมูแสนลูครับหมูแสนลู
จุ๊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 หอมแม่มันหักแม่ได้นี่เอาจุ๊ก่อนจุ๊แห้งก่อน
โอ้ ผู้ใดเฮ็ดดีกับมันมันก็หักแล้ว
มันแบบว่า คันเฮาอัน มันเปื้อนแห้งมันก็บ่อยากมาไก่เฮามันบ่อยากดมเฮามันจะควบเด้
เออ เออมันจะข่วง
บัดมื้อใดมันสะอาดมันก็หอมติดเฮา
ซ้ำซ้ำลูกผู้หนึ่งแล้ว อ้าวพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ
เรียกกินนะ
หมูแสนลูหมูหมูหมูหลอดตายมากครับ
หมูพิการ
หมูพิการเอามาเอาเพิ่นมาเลี้ยง
อาโปโป
บัดนี้เพิ่นก็สมบูรณ์หลายจนลุกบ่ได้ละเดี๋ยวนี้สามร้อยกว่าโล ฝากช่องในเด้อครับผู้ใดมักก็กดไลค์กดซับสไครบ์
เออล่วงแน่
ติดตามผมแน่ มือ YouTube ใหม่ครับน้องใหม่เขาวงการเออมาหาแม่ก็เลยมาเล่นกับหมูครับมื้อนี้ครับผมขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อครับผม
กิน